15:31 นาทีนะครับ21 พฤษภา65นะครับคลิปนี้มาอยู่ที่ สถานีบ้านคูบัวนะครับ มาครับมาชมรถเร็ว171นะครับ เร่งเครื่องแล้วนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ อิตาชิ4518นะครับ มาพร้อมเมฆฝนเลยนะครับ วันนี้รถเร็ว171ก็ล่าช้าอยู่10กว่านาทีนะครับ ก็ถือว่าทำเวลาใช้ได้นะครับโอเคเลยนะครับ ผ่านบ้านคูบัวไปนะครับเดี๋ยวไปจอดอีกทีก็ สถานีเพชรบุรีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ